สลัดเน่าเล่าข่าว มึง กูถามตรงๆนะ นี่มึงเชิญคนมีอำนาจไปงานแต่งมึงหมดประเทศแล้วใช่ไหม คือระดับแขกที่โผล่ในงานแต่งลูกเจ้าพ่อสแกมเมอร์เนี่ย กูเห็นแล้วแบบ เอ้า นี่มันงานรวมดาวยุทธภพ หรือ summit ทุนสีเทาแห่งอาเซียนวะ คือสองตระกูลที่แต่งงานกันน่ะ ไม่ได้ธรรมดานะเว้ย ฝ่ายหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ระดับภูมิภาค อีกฝ่ายก็ถูกขนานนามว่า Godfather of ปอยเปต อาชญากรรมข้ามชาติครบสูตร ทั้งคอลเซ็นเตอร์ ฟอกเงิน ค้ามนุษย์ แพ็กเกจพรีเมียมยิ่งกว่าเน็ตบ้านไฟเบอร์อะมึง แต่ที่โคตรพีคคือ แขก วี ไอ พี ที่ไปนั่งแถวหน้า ดันเป็นคนที่มีอำนาจระดับประเทศ แบบระดับที่เวลาเห็นชื่อทีหนึ่งประชาชนต้องถอนหายใจเป็นหมู่คณา แล้วมึงไม่ใช่แค่ไปยืนถ่ายรูปเฉยๆนะ พิธีที่ตามธรรมเนียมเขาให้เฉพาะผู้ที่ได้รับเกียรติสูงสุดเท่านั้น เอ้า ถ้าไม่สนิทกูนี่งงกว่าราคาทองขึ้นลงทั้งวันอีก คือภาพมันเล่าเรื่องหมดแล้ว ทุนสีเทา เชื่อมอำนาจ ผ่านงานแต่ง แม่งเป็นระบบอุปถัมภ์ในเวอร์ชั่นงานมงคลสมรสเลยนะ ประชาชนโดนคอลเซ็นเตอร์โกงจนบ้านแตกสาแหกขา แต่เจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์จัดงานแต่งมีผู้มีอำนาจไทยเดินมาฟาดแฟลชไปหนึ่งทีก่อนขึ้นเวที งามหน้าไหมละมึง ประเทศที่สแกมเมอร์เส้นใหญ่จนเชิญผู้มีอำนาจระดับชาติไปงานแต่งได้ มันไม่ใช่ประเทศธรรมดาแล้วนะ มันคือประเทศที่โจรกับผู้มีอำนาจนั่งโต๊ะเดียวกันได้แบบไม่เคอะเขิน แล้วประชาชนก็ต้องนั่งถามตัวเองว่า ระหว่างสแกมเมอร์ที่โทรมากับสแกมเมอร์ที่ยืนอยู่หลังฉากประเทศ มึงควรกลัวตัวไหนมากกว่ากัน